สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะแม่น้อยก็จะมาอัปเดต เกี่ยวกับกรงข้างบ้านของเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้ไปซื้อหน้าต่างมาให้กับช่างได้ทำนะคะ ตอนนี้ช่างก็มาแต่เช้ามาเร่งทำกรงให้กับเด็กๆให้เสร็จในเร็ววันนะคะค่ะก่อนอื่นแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่มีเมตตาได้สร้างเด็ก ได้สร้างกรงให้กับเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ คิดการสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ค่ะเมื่อกี้แม่น้อยเมื่อไม่ใช่นะคะ เมื่อวานนี้แม่น้อยไปหาแม่นุกมาแม่นุกก็ได้เอาอาหาร ซึ่งเป็นอาหารที่คุณยายหมอส่งมาให้แม่ไฝนะคะ ซึ่งแม่ไฝไม่ได้กินแล้วแม่นุกก็เลยเอาให้แม่น้อยมาป้อนกับน้องบุญทวีนะคะ แม่น้อยก็ป้อนด้วยสลิงนะคะ น้องก็กินได้นิดเดียวน้ำก็ต้องป้อนด้วยสลิงอย่างนี้นะคะ ส่วนยาเม็ดก็บดแล้วก็ กินได้นิดเดียวค่ะ ต้องยัดยัดยัดอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าน้องก็ยังไม่กินเองนะคะ แม่น้อยก็คิดว่าน้องก็คงได้ไปตรวจเลือดนะคะ ไปตรวจเลือดไปตรวจ แล้วก็ตรวจเอดแมวอย่างนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ดูอาการไปก่อน เพราะว่าน้องก็ไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อนนะคะ ไม่มีวัคซีนสักเข็มเลยค่ะ น้องบุญทวีนะคะ อันนี้แม่น้อยก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับ เด็กๆเด็กๆปั๊มนะคะ ที่ชื่อน้องบุญโฮม น้องบุญกฐิน แล้วก็น้องบุญพระป่านะคะ เด็กๆไปรับวัคซีนมาเมื่อวานนี้ ตอนนี้ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีร่าเริงดีนะคะ ทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ก่อนอื่นแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันให้เด็กๆได้รับวัคซีนให้เด็กมีอาหาร ให้เด็กๆมีน้ำมันรถเพื่อที่จะเดินทางพาเด็กๆไปหาหมอเพื่อที่จะเดินทางพาเด็กๆไปรับวัคซีนซื้ออาหารบ้างอย่างนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกๆบาททุกๆสตางค์นะคะ ที่ท่านช่วยและเอ็นดูเด็กๆบ้านสามบุญมาตลอดค่ะ ค่ะ แม่น้อยก็จะมา บอกว่า เด็กๆเด็กๆโอเคทุกตัวนะคะ แต่ว่ามีแค่น้องบุญทวีนะคะ ที่เป็นน้องใหม่ที่ไม่ยอมกินอาหารเองอะไรเองอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแม่น้อยจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมอีกนะคะ เพราะว่าต้องป้อนด้วยสลิงอย่างนี้นะคะ ยังไม่ร่าเริงยังซึมๆอยู่อย่างนี้นะคะ เนี่ยนะคะเด็กๆมิวของเราค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ